สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการสาระศาตร์พลอย อี พี ที่ เก้า นะฮะ ก็เดินทางมาถึง อี พี ที่ เก้า ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปสาระศาตร์พลอยแล้วก็ขอบคุณทุกท่านมากๆนะฮะที่ติดตาม support แล้วก็แสดงความคิดเห็นคอมเมนต์ต่างๆ มากมายนะครับสำหรับหัวข้อนี้นะฮะได้เกริ่นมาจากหัวข้อที่แล้วนะครับ เกี่ยวกับลูกค้านะครับหรือว่าลูกเพจนะครับที่ติดตามแล้วก็อยากให้ทำเสนอพลอยชนิดหนึ่งขึ้นมานะฮะและพลอยชนิดนี้นะครับก็บอกว่าเป็นพลอยที่พิเศษมากๆนะครับแน่นอนครับสำหรับคลิปสาระศาตร์พลอย อี พี ที่ เก้า ในวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับสฟีนนะฮะพลอยที่เล่นไฟได้ดีกว่าเพชรมีจริงหรือ เดี๋ยวมาเราฟังกันครับ คำว่าสฟีนนะครับมีภาษานะฮะหรือว่าที่มาของชื่อมาจากคำว่า spinos นะครับแปลว่าลิ่มนะฮะคำว่าลิ่มก็คือลักษณะในผลึกในตัวเนื้อของสฟีนนะครับจะออกเป็นลักษณะลิ่มๆหรือเป็นแผ่นแบนนั่นเองนะฮะส่วนคำว่าไททาไนต์นะครับไททาไนต์นะครับเป็นแร่ของตัวนะฮะสฟีนก็คือเป็นตัวไทเทเนียมซึ่งมีปริมาณมากที่สุดนั่นเองนะครับในลักษณะของตัวสฟีนนะครับจะองค์ประกอบด้วยนะฮะธาตุที่สำคัญอยู่ตัวหนึ่งนะครับซึ่งเป็นตัวแปรในเรื่องของสีตัวสฟีนเลยก็คือตัวธาตุเหล็กนะครับในปริมาณมลทินธาตุเหล็กเพียงเล็กน้อยนะครับก็จะทำให้ตัวสฟีนมีสีที่สว่างสวยงามได้นะฮะยกตัวอย่างสีเขียวและสีเหลืองนะครับจะประกอบด้วยธาตุเหล็กนะฮะปริมาณเพียงแค่เล็กน้อยนะฮะแต่ถ้าเป็นสีน้ำตาลและสีดำจะประกอบด้วยธาตุเหล็กที่มีปริมาณจำนวนมากนั่นเองนะครับแล้วเราจะรู้ได้ยังไงครับว่าสฟีนนี้เป็นยังไงฮะลักษณะของสฟีนโดยทั่วไปนะครับจะต้องดูจากผนึกนะครับสีความแวววาวและความสวยงามของตัวผลึกนะครับนะฮะและก็ที่สำคัญนะครับสฟีนนะฮะจะมีผลึกแบบชนิดพิเศษของเขาเองก็คือเรียกว่า monoclinic นะฮะ monoclinic ก็คือเป็นรูปผลึกแบบลูกลิ่มหรือว่าเป็นแผ่นแบนนะครับซึ่งเป็นลักษณะเอกลักษณ์ของตัวสฟีนเลยนะฮะและช่วงของสีนะครับโดยทั่วไปนะครับเราจะเจอช่วงสีเขียวสีเหลืองนะฮะสีน้ำตาลสีดำแต่จะมีอีกในสามสีนี้นะครับซึ่งเป็นสีที่หายากมากๆในตระกูลสฟีนเลยก็คือสีส้ม สีแดง และก็สีชมพูนั่นเองครับซึ่งในทางธรรมชาติแล้วนะครับก็ถือว่าหาได้ยากมากๆจริงๆนะฮะมาพูดถึงลักษณะเด่นของตัวสฟีนนะครับก็ต้องบอกว่าสฟีนเนี่ยจะดูจากความวาวนะฮะความมันวาวของตัวสฟีนนะฮะจะเริ่มตั้งแต่ยางสนนะฮะสำหรับยางสนนึกไม่ออกเป็นยังไงนะครับเหมือนเราเอาฟิล์มหรือว่าเอากาวมาทาบนหน้าพลอย มันจะดูฝ้าๆไม่ค่อยใสเท่าไหร่นะฮะแต่ตัวสฟีนนะครับจะเริ่มตั้งแต่ยางสนจนถึงคล้ายเพชรเลยทีเดียวนะฮะซึ่งเป็นลักษณะที่บอกเลยว่าในพลอยตระกูลเนื้ออ่อนเนี่ยแทบจะไม่ค่อยเหมือนแร่ตระกูลนี้เลยนะครับและที่สำคัญนะครับสำหรับตัวสฟีนเนี่ยเรียกว่ามีการกระจายตัวของแสงในเนื้อเนี่ยมากที่สุดในโลกแล้วนะครับซึ่งสูงกว่าเพชรด้วยนะฮะซึ่งเป็นลักษณะที่ดีมากๆเลยนะฮะและอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับข้อเด่นของตัวสฟีนก็คือ ลักษณะสีแฝดของสฟีนเนี่ยสามารถแสดงสีแฝดได้มากถึงสามสีเลยทีเดียวนะฮะซึ่งส่วนใหญ่ทั่วไปนะครับแสดงสีแฝดออกมาแค่ประมาณสองสีหรือว่า color shift นั่นเองนะฮะแต่สฟีนของเราที่บอกเลยว่าโหดมากๆแสดงสีสันการกระจายตัวของสีในเนื้อเนี่ยออกมาได้เต็มที่จริงๆนะครับเคยสงสัยกันบ้างไหมครับว่าทำไมสฟีนเนี่ย ทำไมไม่เป็นที่นิยมและก็เราไม่ค่อยรู้จักกันเลยนะฮะต้องย้อนกลับไปหน่อยนะครับสำหรับสฟีนนะครับก็อย่างที่บอกนะครับเป็นพลอยเนื้ออ่อนนะครับและค่อนข้างเปราะมากๆเลยคือความแข็งอยู่ที่ ห้าถึงห้าจุดห้า โมสเกลแค่นั้นเองนะฮะและในความเปราะนี้เองนะครับทำให้ไม่นิยมมาทำในงานเครื่องประดับหรืองานหัวแหวนต่างๆนะครับปีเรื่องเกี่ยวกับผู้ขายที่มีความน่าเชื่อถือไม่ได้รวมถึงความคุ้นเคยของผู้ซื้อก็ไม่มีด้วยนะฮะทำให้ไม่ได้อยู่ในพลอยอัญมณีกระแสหลักและไม่ได้อยู่ตามร้านเครื่องประดับร้านค้าทั่วไปถึงแม้ความลักษณะเด่นนะฮะการกระจายตัวของแสงในเนื้อของเขาจะมากที่สุดก็ตามนะครับแต่ก็ไม่เป็นที่นิยมเลยนะครับมีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับเกี่ยวกับสฟีนนะครับแล้วก็ตัวไททาไนท์นะครับเคยสงสัยกันบ้างไหมครับว่าชื่อสองชื่อนี้เราควรเรียกชื่อไหนกันแน่นะฮะอย่างไรก็ตามนะครับคณะกรรมาธิการว่าด้วยแร่ชนิดใหม่และแร่วิทยานะครับหรือ ซี เอ็น ดับเบิลยู เอ็น เอ็น นะฮะเป็นคณะกรรมการว่าด้วยเรื่องแร่ระหว่างประเทศกันนี่แหละครับจะได้บัญญัติชื่อขึ้นมาเป็นทางการเขาได้บัญญัติให้ใช้ชื่อไททาไนท์นะครับและลดการใช้ชื่อสฟีนลงตั้งแต่ปีคศหนึ่งเก้าแปดสองตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะแต่นับตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงปัจจุบันเนี่ยต้องบอกเลยว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยยังคุ้นกับการใช้คำว่าสฟีนกันอยู่เลยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็แล้วแต่สะดวกจะเรียกแล้วกันนะฮะแต่ในทางหลักของวารสารและเอกสารนะครับต่างๆนะครับก็ยืนยันนะครับว่าพลอยสองชนิดนี้เป็นพลอยชนิดเดียวกันนะฮะมันก็ยังมีข้อขัดแย้งในของนักวิชาการอยู่ดีนะครับอย่างไรก็ตามนะครับพลอยนะครับที่เรียกว่าสฟีนเนี่ยเป็นชื่ออย่างไม่เป็นทางการของพลอยที่ทำมาจากตระกูลไททาไนท์นั่นเองนะครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับข้อมูลน่าสนใจเกี่ยวกับตัวสฟีนนะครับผมก็หามาได้เพียงเท่านี้แต่คิดว่าน่าจะเพียงพอสำหรับหลายๆท่านที่สนใจในพลอยชนิดนี้แล้วนะฮะสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรนะครับก็เดี๋ยวรอติดตามกันได้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะฮะในตัวของวิดีโอนี้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้ที่จัดทำนะรวมถึงตัวผมด้วยนะครับและใครสนใจพลอยตัวไหนอย่าลืมแสดงความคิดเห็นด้วยนะครับโอเคฮะแล้วจะเจอสารศาสตร์แบบนี้ได้นะครับได้เรื่อยๆนะฮะใครสนใจยังไงก็ติดต่อมาได้นะครับและอย่าลืมใครอยากพบเจอผมในไลฟ์สดตัวเป็นๆนะฮะอย่าลืมเข้ามาในช่องทาง Facebook นะครับไลฟ์ทุกวันนะครับตอนนี้ขยับเวลามาเป็นบ่ายสองโมง สิบสี่นาฬิกาเป็นต้นไปนะฮะใครสนใจพลอยแบบไหนใครสนใจงานเครื่องประดับแบบไหนเข้ามาดูร้านผมได้เลย Collen Jewelry ยินดีต้อนรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วแหละครับเจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้ามาดูว่าเป็นพลอยอะไรแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ